ตึง วุบ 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 หักหอม หักหอม เด็ดผักเตรียมไว้ก่อนครับ ผักเอาไปกิน ดื้อ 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 นั่งพับเพียบงามปานหยังพุ้นนะ
ต้องปอกเปลือก
เป็นกระสอบ เป็นกระสอบ แก่ปอกออก ตรงกลางมันยังแก่ เอาปอกออก ก็สิคือผักคะน้าละมั้ง
บ่มีดบ่
บ่ครับ เออ คักอีหลี คนข้างบ้านฮ้องใส่แล้ว คนข้างบ้านฮ้องใส่ <laughs> ยากยาก มาเด้อ มากินนำ
กินแต่เช้า
มันหยังครับ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ตอนนี้เพิ่นหิว <laughs> เพิ่นสิต้มมาม่ากิน ทางอื่นเขาเอิ้นผักหยังบ่ฮู้ แต่เคยกินกันบ่ครับ ทางนี้เอิ้นผักผงชูรส นัวคือชูรสเขาบอก นัวหวาน เดี๋ยวไปผัดกัน เตรียมให้แล้วก่อน สวัสดีครับ ตื่นขึ้นมาแล้วครับ ภารกิจมื้อนี้ ผัดผัก เนี่ยก็คือหยังว่า คะน้าเม็กซิโก หรือคะน้าเม็กซิกัน ผมก็จำบ่ได้ แต่คือแถวบ้านเอิ้นผักผงชูรสเนาะ แถวบ้านเฮา สิมีไผเอิ้นดอกครับ แต่บ้านผมบ่เคยมี <laughs> บ่แต่เคยกินนี่แหละครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าสิหน้าตามันเป็นแนวใด ล้างหน้า เดี๋ยวมาผัดกันครับบัด เดี๋ยวเอาผักที่เตรียมไว้เมื่อคืนนี่ครับ เดี๋ยวพาไปกินกันที่โรงงาน มันก็โหลดสภาพ <laughs> ครับ เตรียมผักก่อนครับ เดี๋ยวผัดกันครับ เตรียมไว้แล้ว ก็เป็นการให้เขาผ่าปอกครับ เฮ็ดคือคะน้าเฮานี่แหละ <laughs> มันเป็นใบกับอีกอย่างหนึ่ง ใบก็เตรียมไว้ เดี๋ยวกระเทียมครับ นี่ฮะ สากนี่นำเลย เฮ็ดไปกินโรงงานครับ เฮ็ดกินโรงงาน ประหยัด ประหยัด ต้องประหยัด เตรียมไว้แต่เมื่อคืนแล้วครับ มันเตรียมไว้แต่เมื่อคืนแล้ว มันหอยแค่นั้นครับ มันหอยใส่แค่นั้น โอ้ เฮ็ดกินดูหลายจนสิเบิดแล้วครับ ไปผัดกันครับ วุบ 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 กระทะพร้อม กระทะพร้อม น้ำมันใส่ก่อน น้ำมันใส่ก่อน ช่วงนี้กินน้ำมันบักพร้าว ช่วงนี้กินน้ำมันบักพร้าวครับ น้ำมันมะพร้าวสิหอมครับ ของคนน้ำมันพืชหลายครับ เดี๋ยวลองน้ำมันมะพร้าวครับ ล้างตะหลิวก่อนครับ ล้างตะหลิวก่อน เรียบร้อย หน้าตาสวยงาม ตักใส่กระปุกไปกิน เดี๋ยวห่อใส่กล่องไปกินครับ อาจสิบ่มีให้เบิ่งกินนะครับ เพราะว่าไปกินอยู่โรงงาน <laughs> ครับ คันซั้นคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ แนวกิน เอาไปอาบน้ำก่อนครับ เตรียมตัวไปเฮ็ดงานมาครับ